You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars.
จบลงไปแล้วสำหรับศึกฟุตบอลเจลีกนัดที่ 8 ต้องบอกว่าสนุกเหมือนเดิม ฟอนตาเล่ยังคงแข็งแกร่งนำจ่าฝูงต่อไป ขณะที่ทีมของนักเตะไทยนั้นมีแต้มกันหมด ยกเว้นซัปโปโรทีมเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันสักหน่อยนะครับ หลังจากได้ชมฟอร์มการเล่นของเจ้าอุ้มในเกมล่าสุด ส่วนของเจ้าเจแอดได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เผื่อว่า ใครที่ยังไม่ได้รับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลมารินอส เดี๋ยวเราแวะไปที่เมืองโออิตะสักแป๊บนะครับ ไปดูซิว่าพวกเขาจะพูดถึงเจ้านิวธิติพันธ์อย่างไรกันบ้าง หลังจากทีมทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลย ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับคาชิมะไป 4-1 นะครับ ผมคิดว่ามันดีมากที่ตอนนั้นเรามีธิติพันธ์ไว้เล่น box to box คอมเมนต์ต่อมานะครับ คงไม่พูดเกินจริงถ้าจะบอกว่าขอบคุณธิติพันธ์และมาเอดะที่ช่วยให้เราคว้าชัยชนะเหนือคาชิมะครั้งก่อน ส่วนท่านนี้นะครับบอกว่า แม้ว่าเราจะไม่มีโคบายุในช่วงเลกแรกเมื่อปีที่แล้ว แต่เราก็ยังคงมีธิติพันธ์และมารุตานิ ธิติพันธ์นั้นไล่บอลในช่วงเลกแรกและในช่วงเลกที่ 2 ก็เป็นมารุตานิ ทุกวันนี้ไม่มีใครเลยที่สามารถควบคุมจังหวะเกมได้ หากไม่มีโคบายุ ส่วนคอมเมนต์ชาวสเปนแอดก็นำมาฝากกันด้วยนะครับ การที่พวกเขานำเอานักเตะที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งใหญ่ไปไว้ที่นั่น แน่นอนว่าชื่อเสียงอันฉูดฉาดนี้ มันช่วยดึงดูดความสนใจของผู้คนในประเทศที่มีเบสบอลเป็นกีฬาอันดับหนึ่ง และสิ่งที่พวกเขานำไปไม่เพียงแต่ชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้เล่นอันสุดยอดของความเจ๋งอีกด้วย คอมเมนต์แฟนบอลชาวสเปนท่านต่อมานะครับ ทีมเจ้าบ้านมีสไตล์การเล่นที่น่าสนใจนะ กลยุทธ์แท็กติกของโค้ชคนนี้เข้าท่าดี ส่วนท่านต่อมานี้เป็นแฟนบอลของมารินอสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์ของอังเก้โค้ชของทีมกันก่อนนะครับ มันเป็นเกมที่ดีมาก เราเริ่มต้นได้ดีในการแข่งขัน เราสามารถควบคุมเกมและสร้างโอกาสเข้าทำได้ แม้เราไม่สามารถทำประตูได้มาก แต่เราก็มีความสุขที่ได้ชัยชนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ของมาโกสคนที่ทำประตูชัยในเกมนี้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ลูกบอลอยู่กับธีราทรผมคิดอยู่เสมอว่า สิ่งที่ผมต้องทำคือการเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ ตอนนี้เรากำลังไปได้สวย ซึ่งจากนี้ไปเราเองก็มั่นใจว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ธีราทรนั้นเปิดบอลได้แม่นมากๆ แม้กองหลังเซนไดจะสกัดได้แต่บอลก็มาเข้าทางผม นั่นจึงทำให้ผมมีโอกาสยิงประตูที่ดีในเกมนี้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตาม คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ หากว่าเราไม่ชนะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ชนะ มันเป็นการเจอกันที่ยอดเยี่ยมและมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ในขณะที่เกมกำลังดำเนินไป ฉันเองก็คิดว่ามันน่าจะจบลงด้วยผลสกอร์นี้ แต่ฉันคิดว่าเอานะ ขอแค่สู้ให้ถึงที่สุดก่อน แน่นอนว่ามีจังหวะอันตรายในเกมบ้าง แต่ก็เซฟไว้ได้ ยังดีที่เกมถูกควบคุมในระดับหนึ่ง และในที่สุดมาโกสก็มาทำประตูในช่วงทดเจ็บ ผมคิดว่า 3 แต้มนี้เป็น 3 แต้มที่สำคัญมากๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ได้ดี และมันยอดเยี่ยมไปเลยที่เราเอาชนะได้ ขอบคุณมาโกส คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาโกสเยี่ยมไปเลยในเกมวันนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่า นั่นเป็นเพราะการเติมเกมของธีราทรจนทำให้เราสามารถคว้าชัยชนะได้ในวันนี้ ขอบคุณบุญจัง คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันเป็นการดีที่เราสามารถเก็บชัยชนะได้ และมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แม้จะมีโอกาสจบสกอร์มากมาย แต่ก็ไม่สามารถจมกองหลังของคู่ต่อสู้ได้มากไปกว่านี้ ส่วนท่านนี้นะครับบอกว่า การกลับมาของปาร์คยูกิวช่วยทำให้เกมรับมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการตัดสินใจออกมาตัดบอล และการบีบพื้นที่ตัดบอลโจมตีด้วยลูกครอสของธีราทรทางด้านซ้ายนั้นทำให้มาโกสได้อัปเปอร์คัตน็อกคาที่มันเจ๋งว่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมอยากจะบอกว่าซาคาอิแข็งแกร่งกว่าธีราทรอยู่แล้ว คุณเห็นไหมว่าโกเบจัดการลูคัสยูมัดโอ้นี่น่าจะเป็นแฟนบอลของโกเบนะครับ มีแซวด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ คุณต้องการใช้งานธีราทรที่มีอาการบาดเจ็บต่อไปแบบนี้งั้นเหรอ มันถึงเวลาของทาคาโนะแล้วตอนนี้ เพราะเขาหายเจ็บเรียกฟิตกลับมาตั้งแต่ปีที่แล้วโน่น <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลังจากที่ผมได้ดูเกมเมื่อวานนี้เห็นได้เลยว่าธีราทรนั้นครอสบอลได้แม่นมาก ส่วนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ การเพรสซิ่งแดนบนนับว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ ฉันหวังว่าเราจะช่วยกันเล่นทำงานร่วมกันได้ดี และนอกเหนือจากนั้นผมคิดว่า ความเร็วที่เป็นคุณลักษณะพิเศษของธีราทรนั้น จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พร้อมกับการจ่ายบอลที่เฉียบคม ผู้เล่นที่แข็งแกร่งในมารินอสยังมีไม่มากนัก ดังนั้นมันก็น่าจะเป็นการดีถ้าหากว่ามีการเสริมทัพอีก คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ แทนที่เราจะรอจังหวะเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัว แล้วใช้สปีดในการไล่ตาม แต่เราใช้การเข้าบีบเร็ว เพื่อชะลอเกมในการช่วงชิงจังหวะตัดบอลฉกจากคู่ต่อสู้ที่แดนหลัง และสร้างสรรค์เกมอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ การทำเกมของมารินอสในช่วงท้ายเกมนั้นมันไหลลื่นสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นธีราทรและอาสึต่างก็ขึ้นไปบทขยี้คู่ต่อสู้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ ผู้เล่นหลายคนต่างก็โชว์ฟอร์มได้ดี ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขาเอาพลังมาจากไหน มีเพียงคำเดียวที่อยากจะบอกขอบคุณมาโกส คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฟุตบอลสไตล์ของมารินอสมันยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันคิดว่ามันเจ๋งสุดๆ ที่เราสามารถจัดการทุกพื้นที่ในสนาม และดึงความแข็งแกร่งของเราออกมาต่อกร คอมเมนต์ถัดมานะครับ เกมนี้เราสามารถบดขยี้คู่ต่อสู้ได้แบบที่เราตั้งใจ เกมตรงกลางสามารถไว้วางใจได้แบบที่ไม่ต้องกังวล และกุญแจสำคัญคือการกลับมาของปาร์คยูกิว ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ลูกครอสบอลของธีราทรน่าเสียดายในจังหวะแรกของอัตสึแต่ในท้ายที่สุดมาโกสก็สามารถเก็บตกได้มันเยี่ยมไปเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ แม้ว่าบุญจังจะเจ็บแต่อังเก้ก็ยังคงไว้วางใจเขา แล้วเก็บคนที่สมบูรณ์ไว้บนมานั่งสำรอง แปลกแต่มันคือเรื่องจริง ฉันคิดว่าบุญจังน่าจะเข้าใจแท็กติกของโค้ชมากกว่าทาคาโนะนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ สไตล์การเล่นของธีราทรนั้น มันมีความคล้ายคลึงกับฟิลิปลาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ธีราทรเติมเกมเจาะทางด้านหลังของเซนได แม้จะหาจังหวะเล่นสวนกลับแต่กองกลางของพวกเขาก็เสียบอลอย่างรวดเร็ว ผมคิดว่านั่นคืออีกปัจจัยที่ทำให้เราได้ชัยชนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ธีราทรนั้นแข็งแกร่ง และเขาก็ตอบสนองได้ดีกับแท็กติก อย่างไรก็ตามในเกมที่พบกับซัปโปโรนั้น เนื่องจากเขายังไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นัก คอมเมนต์ที่ 28 นะครับ การเติมเกมและการจ่ายบอลของธีราทรนั้นไม่ว่าจะเป็นบอลยาว หรือแม้แต่การแทงช่องบอลสั้นเคาะทำชิ่ง มันกลับมาฉายแสงอีกครั้ง ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ ทาคาโนะเป็นนักเตะที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ในฐานะแบ็กซ้ายทั่วไป แม้จะมีพรสวรรค์และเป็นซ้ายธรรมชาติ แต่การยืนหนึ่งของธีราทรนั้น มันใหญ่โตเกินไปที่จะคว่ำเขาลง จุดแข็งของทาคาโนะและจุดแข็งของธีราทรค่อนข้างแตกต่างกัน และในทางกลับกันสิ่งจำเป็นมากกว่าในตอนนี้คือธีราทรส่วนทาคาโนะดูท่าน่าจะเป็นตัวคอย support ปีศาจธีราทร และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากได้ชมฟอร์มการเล่นของเจ้าอุ้มในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวต่างก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลเป็นจำนวนมากนะครับในเกมล่าสุดนี้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอม เมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ
You think I would look pretty
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิป
on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same.
หน้าสวัสดีครับ
But it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again.